โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะทุกคนวันนี้ทุยลิ้นพันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกมใหม่ที่เป็นน้องใหม่ของช่องเรากันนะครับผมนะไม่ใช่เกมว่าอะไรวะ <laughs> คุณลืมแปลนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ตั้งชื่อว่าน้องใหม่แล้วกัน <laughs> จนกว่าคุณจะได้ชื่อมึงไอ้เบน <laughs> กูจะไป Google อีกเลย โอเค ก็เมื่อวานนะครับผมได้เล่นไปแล้วนะผมนะ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่สองครับผมนะ ก็เป็นวันที่สองกันละกัน แต่ว่าหลังจากนี้ผมอาจจะเว้นไปสองวันนะ เพราะว่าผมอ่าไม่ไม่สองวันก็อาจจะเพิ่มอีกหนึ่งวัน เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันติดกับวันพันแมนเนาะหรือว่าทุกคนชอบให้ติดกับวันพันแมนนะถ้าชอบติดที่ติดกับวันพันแมนเนี่ยผมก็ทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนชอบก็คอมเมนต์มานะครับ โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมได้น้องใหม่มาเป็นตัวละครเป็นฝั่งของด้าน sniper นะผมนะ ซึ่ง <coughs> ตัวละครที่ผมมีเนี่ย ก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะผมนี่คือผมยังไม่ได้สุ่มนะ นี่คือตัวที่เขาแจกนะผมนะ แล้วก็ให้เลือกอ่าในการผ่านด่านนะครับ ก็ผมมี เอส อาร์ เนี่ยมีจำนวนประมาณกี่ตัววะ เอาไปผมทักมานะไม่เป็นไรครับเขาทักมาเออคุยกับผมเมื่อกี้นะโอเค อ่ามีกี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะผมนะ <coughs> ณวันนี้เราก็จะมาเก็บเพิ่มกันนะครับผมนะโดยการที่เราเนี่ยเก็บตัวไว้เรียบร้อยครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปรับแล้วกัน วันนี้เราจะสุ่มกันก่อน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยไปรับอีเวนต์ต่างๆที่ขึ้นบนหน้าจอที่ทุกคนเห็นเนี่ยแดงๆเต็มไปหมดเลยนะผมนะไม่ แต่ละ quest นี่คือเยอะแน่นอนนะผม วันแรกจนถึงอ่าเจ็ดวันนะผมหรือแปดวันเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เราต้องเก็บเกี่ยวให้เยอะที่สุดนะผมนะ แล้วที่เหลือก็อาจจะสบายครับผม แต่ถ้าที่ผมดูเนี่ย เกมนี้ก็ไม่ได้ใจร้ายกับสายฟรีเลย เพราะฉะนั้นผมว่าสายฟรีน่าจะมีอะไรให้ทำเยอะ แล้วก็ creator อย่างเราเนี่ยก็น่าจะมีอะไรให้ทำเยอะนะผมหรือ <coughs> ให้เราตามหาตัวละครสักตัวหนึ่งมาอยู่ใน ไอ ดีนะผมนะ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องตามหาตัวละครอย่างที่เราพูดนั่นแหละ ไปครับผม ไปที่สุ่มครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าใบนะผมนะ เราต้องสุ่มประมาณสี่ครั้งนะทุกคน ไม่สี่ก็สามครั้งเนี่ย เราจะได้การันตีแน่นอน เอส อาร์ ตัวหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ขออภัยเรื่องเสียงเกมนะครับ ผม ผมว่าเสียงเกมมันบั๊กนะผมนะ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์หกแล้วมันบั๊กนะทุกคน เพื่อนผมก็เล่นเหมือนกัน เขาอยู่เซิร์ฟเวอร์สิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละ เขามีเสียงนะผมนะ แต่ของผมไม่มีนะก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยถ้าเสียงมันแบบมันไม่มีแล้วทำให้คลิปเนี่ยมันไม่มันนะทุกคนนะ เออ ไม่เป็นไรนะทุกคน ไป เราไปสุ่ม roll แรกกันดีกว่าครับผมนะ let's go แต่ก่อนจะสุ่ม roll แรกเนี่ยเราสุ่มฟรีกันก่อนแล้วกันนะ ผมข้ามแอนิเมชันแล้วกัน เพราะแอนิเมชันผมดูแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนสีหรืออะไรนะ มันก็แค่ให้ดูตอนที่ เอ่อ ไอโถมันแตกอะ <laughs> โถที่มันเก็บคนกันนะ ก็คือเหมือนโคลนนิ่งอะ อ่า โอเคผมข้ามแอนิเมชันเนาะ แล้วก็สุ่มหนึ่งครั้งแล้วผม อ่ะ ได้ตัวละครระดับ B มาแล้วผมนะ โอเค เราไปสุ่มสิบครั้งดีกว่า สาม สอง หนึ่ง มาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรนะผม ไป ตัวแรกนะครับผมนะ ออกไปทางด้านของ เอส อาร์ บวกเป็น โอ้ ตัวนี้อยู่ระดับ A นะผมนะ ถ้าผมไปดู rank ระดับ เอ เอส อาร์ ประมาณนี้ทุกคนเข้าใจไหมแบบความเก่งของมันนะตัวนี้ถ้าจำผิดเหมือนอยู่ในระดับ A ถึง S นะครับผมนะ ซึ่ง ผมขอพูดตรงนี้นะทุกคน ใครที่เล่นเกมนี้ผมแนะนำว่าทุกคนไม่ต้องซีเรียสเรื่องอันดับตัวละครนะ ถ้าคุณไม่ใช่สาย พี วี พี ย้ำ ถ้าคุณไม่ใช่สาย พี วี พี คุณไม่ต้องซีเรียส แต่ถ้าคุณซีเรียสสาย พี วี พี ผมแนะนำตัวนี้ผมตัวนี้เป็นตัวเผาไหม้ที่ดี ดีมาก เป็นตัวเผาไหม้ที่แรง เหมาะสำหรับคนที่เล่นสายเผาไหม้ทุกคนหรือสาย buff นะ แนะนำให้เป็นตัวนี้นะคนนะ โอเค เราก็ได้เป็น เอส อาร์ เป็นน้องผมแดงก่อนเลยนะผมนะ โอเค เราไปกันต่อดีกว่าทุกคน ไป สาม สอง หนึ่ง ไปกันต่อครับ อ่า เราได้เป็น เอส อาร์ อีกแล้วผมนะ ไปทางด้านของน้อง เอ่อ สายควบคุมนะครับ สายควบคุมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสายที่เหมือนเหมือนเอา buff ออกไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็จะเป็นสายเวทที่แบบโจมตีหนักนะ ก็เน้นโจมตีแล้วก็ทะลุเกราะนะครับผมนะ เป็นตัวสาย support เล็กๆ ผมว่านะ น่าจะไม่สาย support น่าจะเป็นสายประมาณเหมือนไปโจมตีไกลปะเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปค่อยดูความสามารถของน้องตัวที่แต่ละตัวที่เราได้เนี่ย มาอ่านกันแล้วครับ ผมจะอ่านเท่าที่ผมเข้าใจกันแล้วกันนะ ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับทุกคนนะ โอเค ไปครับผม เราไป roll ที่สามดีกว่าครับผมนะ สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม roll ที่สามแล้วผมนะ ออกไปทางด้านของ เอส อาร์ ครับผมนะ <coughs> เป็นตัวของ เหมือนจะเป็นดาบนะทุกคนนะ ตัวนี้ผมไม่เคยอ่านนะ แต่มันบอกว่าอะไรอะ อะไร มุ่งมั่นเหรอ ป้องกัน แล้วก็อะไรอะ คุม คุมโล่เหรอ อ๋อ เป็นตัวรับ damage นะทุกคน ตัวนี้สายโล่นะ รับ damage ผมก็มีนะนะตัวหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เก็บเอาไว้สะสมได้ครับผม เอาไปเปิด figure นะผมนะ ซึ่งการที่เราเปิด figure เนี่ย เราจะทำให้ตี้เราเนี่ยเก่งขึ้นในการเพิ่ม damage เกราะ แล้วก็ความเร็วอะไรต่างๆนะผมนะ แต่ความเร็วมันจะเพิ่มปะวะ น่าจะไม่เพิ่มมั้ง <laughs> พูดถึงตัวความเร็วเนี่ยผมยังหาตัว buff ความเร็วไม่เจอนะครับ หรือว่ายังไม่มาไม่รู้ อ๋อใช่ ตู้นี้มี ตัวที่ผมเนี่ยอยากได้อยู่นะครับ ก็คือ เอส อาร์ บวกนะผมนะ โอกาสออกคือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผม ไม่รู้มันจะออกไหมนะ ก็ต้องลองดูกันนะครับผมนะ โอเค เราสุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับผมนะ ไปเลย ฮึบ โอเคครับผมรอบนี้เกลือนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรครับผม ปกตินะ ไอ้ที่ เอส อาร์ มันออกมาสองตัวติดนะ มันไม่เกลือก็ไม่แปลกเลยบีน โอเคครับผม ไปต่อครับผม โลที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปต่อฮะ มา โอเคครับผม ออกมาแล้วนะครับผม ทางด้านของตัวซ้ำนะ เอรี่ เอรี่ อะไรสักอย่างนั่นแหละทุกคน เคดิ เค พูดผิดเค อ่านผิดอีกแล้วกูรู้ไอ้สัส อ่า ตัวนี้ตัวแจกฟรีนะทุกคน ได้ซ้ำมาก็อัพดาวครับ อัพดาวเล่นๆนะ อัพดาวก็เพิ่มพลังให้ทีมได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรทุกคน อุ้ย เมื่อกี้อะไรอะ อะไรขึ้นหน้าจอว่าอ่านไม่ทัน เมื่อกี้อะไรวะ โอเคไม่รู้ครับ น่าจะเป็นอะไรแดงๆครับทุกคน ไอ้ที่ เอส อาร์ บวกออกว่าตกใจทุกคน โอเค เราไปกันต่อนะผมนะ โลที่ อีกสองโล อ่าโอเคไม่รู้โลที่เท่าไหร่แล้วอ่ะสมต่อครับผม ก็ยังไม่ออกนะครับ เอส อาร์ ไม่ออกนะครับ โอเค โลสุดท้ายแล้วนะผมนะ จัดไปครับผม <coughs> ปุ๊บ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 โอเค เกลือนะผมนะ ไม่เป็นไร เราได้ตัวดีไปเยอะแล้วนะผมนะ แล้วก็เดี๋ยว โอ้ไม่ใช่ดิ ผมยังมีไอ้นี่อยู่นี่ว่า ผมยังมีที่เก็บโลนี่เดี๋ยวที่เขาแจกหนึ่งปีนะผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดอีกทีผมเพราะว่ายังไงเราต้องเอา เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันก็จะการันตีแล้วนะครับผมนะ อ่ามันมี quest เปิดแล้วนะครับ เลเวลเราเยอะแล้วนะ อันนี้ อันนี้เป็น quest อะไร อันนี้เหมือนเป็นการลงอะไรสักอย่างนะผมนะ ลงดันปะ อ่า จัดทีมนะผมนะ อ่าลองเล่นสักเกมหนึ่ง มันคือลงดันอะไรวะ อ่า มีเนื้อเรื่องนะครับ ทุกคนสามารถเล่นเกมนี้ได้นะผมนะ แล้วก็ไปดูเนื้อเรื่องนะ ผมก็อยากเปิดเนื้อเรื่องนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวเนาะ อ๋อ มันเป็นแนวแบบ ผ่านด่านทุกคน อ๋อ ผมเคยเล่นอยู่ในนี้ ก็คือผ่านด่านไปเรื่อยๆทุกคน แล้วมันก็จะไปด่านใหม่นะ แล้วก็จะมีตัวละครที่เราทดสอบด้วยนะผมนะ แล้วก็มีการเด้งเลือดเพิ่มบัฟอะไรต่างๆนะผมนะ ก็ประมาณนั้นแล้วกัน ผมขอไม่เล่นนะ เดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเนาะ โอเค โอเค เรามารับของต่างๆดีกว่าที่ตัวเกมเนี่ยมันแจกมานะผมนะ ซึ่งมันเยอะมากเลยนะผม มึงแจกเหมือนเกมจะปิดอะบอกแค่นั้นแหละเฮีย แล้วดูทรงนี่ <laughs> จะถึงสัปดาห์นึงเปล่าไม่รู้นะมันแจกเหมือนเหมือนมันโกรธเกมใครมาก็ไม่รู้นะผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันแจกได้เยอะขนาดนี้ผมอะเพราะผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟอ่ะเซิร์ฟนอกนะผมก็คือเซิร์ฟ beta ของมันนะ ผมไม่เคยเล่นเลยนะผมแต่ว่า <coughs> งั้นผมบอกว่าผมแม่งแจกเหมือนเหมือนเหมือนโกรธใครมาแล้วทุกคนนะโอเคเราไปรับของต่างๆกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะโอเค อ่าเริ่มจากกล่องจดหมายก่อนนะครับ ตอนนี้ผมขอเข้าบ้านก่อนนะครับไม่อากาศหนาวมากเลยครับผมนะ ขอเข้าบ้านแป๊บนึง เออผมได้จากอะไรเนี่ย <coughs> อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมแล้วทุกคนนะ ได้มาอีกสิบก้อน แล้วก็ระบบก็ส่งมาเป็นเพชรนะครับผมแปดสิบเพชรนะ อ่าไม่ต้องไม่ต้องตกใจทำไม่ได้เนาะครับ มันก็เหมือนมาพันแมนนะครับทุกคน เอ่อได้มาจาก พี วี พี เนาะ พี วี พี ผมต่ำมากแล้วทุกคน ผมอยู่อันดับแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนาะ ก็เลยได้รางวัลนิดเดียวนะ ส่วนเพชรเนี่ยไม่ต้องห่วงทุกคน แม่งแจกเยอะทุกคน แจกเยอะเหมือนเหมือนมึงโกรธใครสักคนหนึ่งอะประมาณนั้นแหละ ประมาณแบบว่า ฮะ มึงว่ากูโจรเหรอ นี่ไงเงินสิบล้านเอาไปเลยเทหน้าแม่งอะไรประมาณนี้ทุกคนแม่งแจกอย่างนั้นเลยนะ โอเค เราไปดูอันแดงๆต่อครับ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นการกดไลค์อันดับนะ โอเค งั้นผมกดเลยแล้วกัน กดแล้วเราจะได้อีกห้าสิบเพชรนะผม กดได้สามครั้งก็หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรต่อวันนะครับ อย่าลืมมากดด้วยนะ อ่า โอเค เอากดอะไรของกูนะ โอเคผมไปแดงๆต่อไปครับอ๋อต่อไปเป็นคลิปของตัวนี้ผมอ่าเรามาสุ่มตัวนี้กันดีกว่าแล้วมีตัวซ้ำด้วยซึ่งตัวซ้ำที่ผมอยากได้ครับผมนั่นคือน้องตัวนี้ผมนะ ตัวนี้เก่งมากแล้วทุกคนใครที่มีนะ เก็บเอาไว้นะผมนะ มา เรามาสุ่มกันเลยไม่ต้องพูดเยอะไอ้เหี้ยมา เอาลืมสุ่มฟรีหนึ่งครั้งครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับตอนนี้เหมือนว่าเราจะได้ลูกเต๋าลูกเต๋านี่ก็เอาไว้ทำ quest ได้แล้วผมนะแล้วก็เออ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยสำคัญมากนะตอนเริ่มต้นผมว่าการที่เราได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยไม่ถือว่าเกลือนะทุกคนนะผมถือว่าโอเคเลยนะอ่ะสุ่มอีกรอบโอเค มา ได้อีกห้าสิบเพชรนะผมไปต่อฮะเหลืออีกสามสิบใบทุกคน ไหนดูซิว่าเราจะได้น้องหรือเปล่านะครับ โอ้โห อี เอ็กซ์ พี มารัวแล้วไม่เป็นไรครับผม อี เอ็กซ์ พี มามารัวก็ได้ผมเพราะว่าผมอยากได้นะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะทุกคนนะ อี เอ็กซ์ พี นะมันแบบตอนแรกอะมันหาหายากอยู่แล้วทุกคนแต่หลังๆอะมันจะหาง่ายใช่ไหมผมเข้าใจทุกคนแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันสำคัญในตอนนี้อะสำคัญนะผมนะตอนนี้ผมพูดจริงๆนะเนี่ย โอเคมา โอ้โห อี เอ็กซ์ พี ว่ะเอามา เอา อี เอ็กซ์ พี มาเยอะเอา อี เอ็กซ์ พี มาโอ้ยได้มาแล้วผมอาวุธนะผมนะสีทองนะผมนะส่วนหัวนะ เป็นอาวุธที่เราสวมใส่ในตัวละครนะผมโอเคเกลือนะผมนะแต่เป็นเกลือที่ผมรับได้เพราะผมรู้ไงอืม ส่วนตัวนี้ผมยังสุ่มไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอให้ผมได้สิบใบก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มเนาะโอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยเรามาดู login เจ็ดวันกันดีกว่าผมนะ เจ็ดวันก็เป็น login quest นะผมนะก็ quest ก็ตามนี้เลยทุกคนนะโอ้โหแจก อี พี แล้วนะผมนะเยอะจัดเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าคนทำ quest อะไรเสร็จเนี่ยจนถึงร้อย quest เนี่ยคุณก็จะได้ทางน้องตัวนี้ที่อยู่หน้าจอของเรานะครับผมนะเป็นตัวที่เป็นระดับ เอส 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 อาร์ เป็นตัวที่เก่งมันเป็นตัวซามูไรนะผมนะมีดาบซามูไรนะ โอเคงั้นผมขอรับ quest ก่อนนะครับอ่า quest เยอะแล้วผมทำ quest เยอะๆทุกคนทำ quest เยอะๆเดี๋ยวเกมมันก็จะให้เองอ่านี่ผมได้ไปอีกสิบโลแล้วผมนะเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งโลนะสิบใบ <coughs> โอเครับ quest กันต่อครับผมอ่านี่ครับผมบอกเลยว่าหนึ่งปีก็ผมได้แน่นอนครับนี่แล้วก็ login ครบสามสิบวันเราจะได้เป็นตัวแดงนะตัวแดงผมแนะนำให้เก็บนะสะสมให้ครบห้าสิบใบนะทุกคนนะเราจะได้เอาการันตีนะครับผมนะ ตัว ระดับ เอ เอส อาร์ อ่าไม่ใช่ เอส เอส อาร์ บวกแล้วก็จะเป็นตัว ยู อาร์ ที่กำลังจะเข้ามาอีกไม่นานนะผมนะก็เก็บเอาไว้นะครับแต่ถ้าใครรอ ยู อาร์ ไม่ไหวจริงหรือ ยู อาร์ อาจจะไม่มีแต่มีแค่ เอ เอส อาร์ บวกเนี่ยคุณรอตอนตัวใหม่ดีกว่าทุกคนอดลิ้นพันนะ <laughs> ขอโทษนะ ก็รอตัวใหม่ดีกว่าเพราะตัวใหม่ไม่โหดนะครับ <coughs> อ่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรม login เหมือนกันนะผมนะ login ให้ครบนะครับ <coughs> โอเค ต่อไปเนี่ยเราไปดูทางด้านของ quest ดาวหน่อย อ่าอันนี้ <coughs> ตอนแรกอะผมกับเพื่อนไม่ตกใจมากกูนึกว่ายอดดาวน์โหลดแม่งล่อไปหกสิบกว่าล้านคนนะครับไอ้สัตว์เล่นมาเป็นนาทีนะผมนะ <laughs> กูก็ตกใจหมดนะครับก็อย่างที่ทุกคนบอกครับนี่นี่นี่หกสิบนาทีเราก็จะได้ของตามนี้ทั้งหมดเลยนะผมนะโอเค ต่อไปเป็นดูโฆษณา อันนี้ผมขอไม่ดูกันละกันนะครับนะ <coughs> หรือทุกคนจะดูก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกัน เพราะว่าถ้าดูในนี้เดี๋ยวเขาไม่สปอนเซอร์ให้กูเพราะฉะนั้นกูไม่ดูโอเคนะ อ่า เข้าใจนะทุกคน แต่ถ้าคุณอยากให้ผมมีสปอนเซอร์ กดติดตามแล้วกดไลค์ให้ผมด้วย เข้าใจไหมโอเค ต่อไปก็จะเป็น อ่า login เจ็ดวันนะผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็น quest อ่า ถามว่ามัน login เจ็ดวันไหม เหมือนมันให้เราเอาของภายในเจ็ดวันมากกว่านะครับ มันเป็นแพ็คสำหรับมือใหม่นะราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทผมเลยจะเอาไปของฟรีก็ได้ด้านบนนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ login แปดวันนะครับ มันก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเป็นหีบโปรดอะไรสักอย่างเนี่ย โปรอะไรเนี่ย โปรซับอะไรไม่รู้เนี่ย สามารถเลือกตัว เอส อาร์ ได้ตัวหนึ่งนะครับผมนะ แล้วตอนนี้เหมือนว่าผมจะได้มาแล้วนะครับ นี่ไงได้มาแล้วนี่หว่าเฮีย เออ เพิ่งเห็นนะทุกคน ได้มาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมีเพชรบางอันที่เราไม่ได้เปิดเนาะ โอเคนี่เขาบอกว่าเปิดแล้วสามารถเลือก เอส อาร์ ได้ตัวหนึ่งครับผมนะ มีตัวอะไรบ้างมาดูกัน อ่า มีตัวติด beta ด้วยนะผมนะ อย่างเช่นตัวนี้ครับ น้องตัวนี้ติด beta นะครับ เป็นน้องที่เก่งนะ ซึ่งผมมีแท้งเยอะแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงจะกูแท้งทุกตัวเลยยังไงเนี่ย ตัวตัวแท้งผมมีเยอะแล้วทุกคนประเด็นเนี่ย แต่ว่าน้อง น้องแม่งมันมี skin ไงทุกคนเนี่ย skin แม่งอย่างสวยเลยไอ้เหี้ย เป็น skin ชุดว่ายน้ำนะ <coughs> แล้วก็มีน้องตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นสาย damage โจมตีล้วนเลยครับ ผมอ่าน skill ให้เรียบร้อยนะ เป็นสายโจมตีอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่าโจมตีนะผม ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ ผมเท่าที่ผมดูนะ เนี่ยมีใบด้วยนะ มีติดพิษด้วยนะครับผมนะ ซึ่งโคตรแรงเลยนะผม เหมาะสำหรับอ่าตัวสายติดพิษนะครับ ก็คือสาย buff นะผมนะ buff พวกแบบพิษ buff อ่า buff ไฟอะไรประมาณนี้ทุกคน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อใบเหมือนกันเหรอ เอาตัว combo นะตัว combo ไม่ใช่ตัวใบเป็นตัว combo ที่เป็น damage นะผมว่าอืม <coughs> อันนี้แบบดูคร่าวๆนะดูคร่าวๆนะ เพราะว่ามันมันเยอะเกินนะอ่านไม่หมดนะผมนะ ก็เป็นตัวที่น่าจะดีนะผมนะ แต่มันเป็นแท้งนะทุกคนดูตรงนี้ด้วยนะ มันเป็นแท้งนะครับ นี่นี่แนวหน้าครับผมเห็นไหมมีอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน แนวหน้าก็คือแท้งนะผมนะ มีพลังเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด หน้าที่หลัง โอ้โห แม่งมึงแปลไทยสุดยอดมาก ไอ้เหี้ย Google จะชัดเลยนะครับผมนะ แต่ไม่เป็นไรเราให้อภัยครับผมนะ ของศัตรูเพื่อป้องกันเพื่อนร่วมทีม ไอ้ตัวนี้จะเป็นพลังของสาย damage ผมสายสนับสนุนเนาะ ก็จะแบบว่าสนับสนุนให้แบบเช่นรักษาเป็นต้นอะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วก็สาย สายแนวหลังก็จะเป็นไอ้นี่ การควบคุมอาวุธและอ่าอ่ากำลังหมัดเหรอ ก็คือเป็นสาย damage นะทุกคนนะ ก็คือสายสร้างสถานะอะไรประมาณนั้นนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นตีระเบิดเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสาย fighter นะทุกคนนะ เป็นสาย damage เดี่ยวอะไรอย่างนี้ หรือเป็น damage แบบ อ่า damage แบบพวกแบบ damage ดิดขาดนะทุกคน ก็คือเป็นเอาง่ายคือ assassin นะ assassin นะ เออ ทุกคนเคยเล่น อาร์ วี ใช่ไหม assassin ก็คือเป็นตัวที่เน้นโจมตีแบบแรงๆหนึ่งตัวเป็นหลักอะไรประมาณนี้ทุกคน ส่วนตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ แล้วก็ถามว่าใช้งานดีไหมกึ่มๆแล้วกันนะทุกคน แต่มันเป็นตัวหายากนะ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวหายากหมด อ่ะ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน โอเค เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอีกไหม อ่า มีของอย่างเช่นนี้ครับผมนะ อ่า สามสิบห้าบาทครับผม <coughs> เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง โอเค มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปอีกทีนะ แต่ตอนนี้ผมขอทำคลิปก่อน <coughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นราคา สิบเก้า บาทครับผม มันจะเปลี่ยนทุกๆไอเทมเลยครับ หนึ่งวันนะครับผมนะ ก็เหมาะสำหรับคนเติมน้อยนะผมนะ ก็ได้เป็นอาวุธนะครับผม แล้วก็มี อ่า แพ็กเกจต่างๆนะครับ นี่มารับตรงนี้ด้วยนะ อ่า แพ็กเกจต่างๆ แล้วก็มีตัว เอส อาร์ บวกนะผม หรือ เอส อาร์ บวกนั่นเองนะครับผมนะ ก็การันตีก็ ห้าสิบ ใบนะทุกคนนะ เนี่ย มันจะเปลี่ยน ทุกๆอาทิตย์หนึ่งทุกคน อาทิตย์หนึ่งจะเปลี่ยนหนึ่งรอบนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ แต่น่าจะอย่างนั้นแหละผมว่า แล้วก็มีอะไรอีก มี quest ต่างๆ เยอะเลยทุกคน อ่ะ รับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน อ่ะ เล่นให้ดู มา อ่ะ มันมี quest เยอะทุกคน เยอะเกิน เยอะเกินจนกูจะรีวิวไม่หมดแล้วเนี่ยเฮีย อ่ะ มาลองดูกัน เนี่ยผม มันจะเป็นแบบนี้ครับผม ก็คือเป็นการตีนะ นี่ ยิงแบบนี้โป้งครับผม sniper ครับผม นี่เป็นแถวแนวหน้านะครับ การเล่นก็อาจจะแนวแบบ สาม ดี นิดหน่อยทุกคนนะ แต่ก็ดูได้ครับผม ดูได้ โอ้โห ทีมผมมันจะสู้ไม่ไหวนะครับ ผมมีสายฮิวสองตัวเลย <laughs> ผมต้องไปเปลี่ยนตัวแล้วนะผมนะ เราสามารถกดข้ามได้เลยครับผมนะ นี่ แต่เราก็แพ้อยู่ดี เพราะว่าตัวเรากากนะครับผมนะ โอเค เรามาสุ่มกันต่อดีกว่านะทุกคนนะ หลังจากเรารีวิวเสร็จนะ เดี๋ยวพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ มันเยอะมากๆเลยทุกคน มันเยอะไปไหนไม่รู้นะครับ คลิปนี้มาสุ่มอย่างเดียวนะครับ มา สุ่มกันต่อผมเหลืออีกสามครั้งก็ไม่ดิสองครั้งก็จะได้เป็น เอส อาร์ บวก เอ้ย เอส อาร์ ปกตินะฮะ จะบวกได้ไงล่ะบ้า โอเคผม เรากดสุ่มเลยดีกว่าครับผมนะ หนึ่งโลครับผมไป เอส อาร์ มาหรือเปล่า ยังไม่มานะครับ โอเค ตอนนี้จะเป็นการการันตีแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเค หลังจากที่ผม <coughs> หายไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ ในคลิปคือสิบแปดนาที แต่ว่าจริงๆผมหายไปหนึ่งชั่วโมงเพราะผมตัดนะครับ ก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปหาแม่มานะผมนะ เมื่อกี้มีคนเรียกนะ โอเค เราก็รู้สึกว่าเราจะได้การันตีแล้วนะผมนะ ใช้ สองพัน คะแนนทำการลดสมัครนะผมนะ <coughs> จะได้เป็นทางด้านของ เอส เอส อาร์ แล้วผมนะ ก็มีทั้งฝั่ง อ่า อะไรนะ มัน มันเรียกว่าอะไรวะที่กูลืมนะ <coughs> เอาง่ายคือเราสามารถเลือกฝั่งไหนฝั่งหนึ่งได้ผมนะ แล้วก็เหมือนว่าเหมือนจะต้องสุ่มนะครับ นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับทุกคนว่าผมอยากได้ตัวไหนนะครับ โอเค เท่าที่ผมดูนะ ตัวไหนมันก็โหดหมดแล้วทุกคนมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราอยากได้ตัวอะไรนะครับผมนะ ผมอยากได้ อ่ะหนึ่งในนี้แล้วกันทุกคนนะมาหนึ่งในนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวดีหรือเปล่านะครับแต่ความคิดผมน่าจะได้ตัวไม่ค่อยดีนะ เอ๊ะหรือว่ากูไม่ควรเอาเพราะเพราะว่าเราขาดธาตุเออธาตุที่มันเป็นน้ำนะผมในธาตุนี้นะ ผมขาดฝั่งนี้ผมนะเอาฝั่งนี้แล้วกัน <coughs> รับสมัครได้มันเป็นทางด้านของเคียวนะผมนะเป็นสาย fighter นะผมนะ โอ้โหก็ดีไม่ถือว่าแย่นะผมโอเคเรามาสุ่มอีกสอง roll ดีกว่าทุกคนนะไปแบบเร็วๆเลย ปุ๊บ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 โอเคออกมาแล้วนะผมนะเป็นดาบคาตานะนะผมนะไม่ใช่ดาบคาตานะเป็นดาบเลยแหละเป็นน้องของบูดี้นะผมไม่ใช่ว่า <laughs> กูอ่านถูกปะเนี่ยไอ้เย่อ่อนภาษาไทยชิบหายเลยทุกคนมาสมต่อผมอีกโลสุดท้ายผม โอเคเกลือตามเคยนะผมนะ อ่ะเรามาดูผลประกอบวันนี้กันดีกว่านะทุกคนนะว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้ของทางด้านของน้องอ่าไหนวะ อ่าน้องอ่านี่อยู่นี่ครับผม <coughs> อ่ะน้องตัวนี้เก่งยังไงผมขอดูก่อนนะ น่าจะเป็นประเภทที่แบบโจมตีหมู่ละมั้งทุกคนผมขอดูก่อนนะ โอเคเอามีสถานะมึนงงนะผมนะโจมตี unit นะผมนะ แบบสุ่มใส่ศัตรูนะผม สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าอยู่ในสถานะควบคุมใบ้ตาบอดลด stun แล้วก็เอ่อ <coughs> อะไรต่างๆนะผมนะที่มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์จะทำเข้าสู่สถานะอ๋อก็คือตัวไหนที่มีสถานะแบบนั้นนะครับก็คือเอามา combo เนาะ combo กับสถานะต่างๆครับผมก็สามารถโดน stun นะโหแม่ง เชียตัวน่าเกลียดนะ <laughs> น่าเกลียดมากเลยนะ <coughs> แต่น้องไม่น่าเกลียดน้องน่ารัก เมื่อเราเข้าสู่สถานะควบคุมตัวเองจะได้รับเอ่อ อ๋อ ก็คืออัดทะลุเกาะนะผมนะโอ้โห แรงใช้ได้ถือว่าดีนะผมนะ ผมอ่านไปเร็วๆเนาะส่วนตัวนี้ถ้าที่ผมดูก็คือมันเป็นตัวแบบสร้าง combo damage เดียวนะผมนะเหมือนจะแบบเน้นฆ่าตัวแบบบางๆเลยครับแบบตัวหนึ่งเลยนะผมนะก็คือตายแน่นอนในตี้นะผมนะ <coughs> แล้วก็เหมือนจะได้รับพลังอะไรอัตราเปิดใช้ skill นะผมก็คือเหมือนเร่งความเร็วนั่นแหละทุกคนแต่แค่มันเปิด skill ไวขึ้นนะผมโอ้ น่าสนนะน่าสน โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมโอ้ยเราได้มาห้าตัวเลยนะทุกคนนะอ่ะตัวเคียวนะผมนะก็เป็นตัวจัดการแนวแนวนอนโอ้ยเช็ดแม่แนวนอนเลยเหรอโจมตี แถวหลังก่อนโอ้ยแถวหลังด้วย ลด skill รักษานะผมนะเมื่อลงมือจบเราก็จะโดน damage อีกด้วย แล้วก็ damage ตัวนี้ไม่สนใจเกราะนะผมนะโอ้โห เอาปะ แล้วก็ตัวนี้สร้าง damage กับศัตรู unit ตัวเดียวนะผมนะ เอช พี ที่ต่ำที่สุด จะทำให้การรักษาเนี่ยลดลงผมเป็นตัวที่แบบ แบบ buff แบบแนวแนวของข้ามการรักษาไม่ไหวอะทุกคนเอามาฆ่าตัวรักษานะผมนะทุกครั้งที่ฟัง ตัวมีหนึ่ง unit ที่ติดสถานะ อ่า ลดเอฟเฟกต์อ๋อนี่เหมือนกันเหมือนกัน <coughs> แล้วก็แล้วก็ทำ damage ได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมอ่านเร็วผมต้องขอโทษนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ต้องต้องอ่านเร็วนิดนึง ส่วนตัวนี้อ่าถ้าที่ผมดูนะครับ ก็เป็นสร้าง unit สองตัวแล้วผมก็คือ damage เดียว สร้าง damage ได้สองคนนะผมนะ แล้วก็หลังจากนั้นจะได้รับโล่อีกสิบนะผมนะ แล้วก็สร้าง damage ตัวนี้น่าจะเป็นตัวธรรมดาวะเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเออมันไม่ค่อยมีสถานะทุกคนเป็นตัว damage เนาะ ก็ไม่มีอะไรให้พูดแล้วกันนะครับขอโทษนะครับน้องพอดีว่ามันไม่มีอะไรพูดจริงๆ แต่ที่ดีอยู่ตอนนี้ก็คือ น้องธาตุไฟนะผมนะเป็นตัวที่ดีในตอนนี้นะผมนะที่ผมคิดนะ เพราะว่า น้องเนี่ยเป็นตัวที่เผาไหม้แรงมากทุกคนแม่งแรงขนาดที่แบบน่าเกลียดเลยนะฮะใครที่ได้ใส่เผาไหม้ก็ไปอ่านเอาแล้วกันนะครับเพราะผมเคยอ่านแล้วตัวมันโหดจริงๆทุกคนนะถ้าตัวมันไม่โหดเนี่ยผมไม่แนะนำแล้วทุกคนแม่งตัวมันโหดจริงๆ <coughs> โคตรโหดเลยนะก็ เราสุ่มประมาณเกือบจะร้อยร้อยใบก็ประมาณ ได้มาห้าตัวนะทุกคนนะถือว่าเป็น อะไรที่ดีนะครับผมนะถ้าผมพูดอะไรติดขัดก็ขอโทษนะเพราะผม หายไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเพิ่งจะ มาอัดอีกรอบนึงนะ <laughs> โอเค น่าจะไม่มีอะไรให้เราทำนะ น่าจะเป็นพวกแบบ quest ต่างๆ พี พี อะไรประมาณนี้ส่วนอันดับเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยให้ดูอีกทีแล้วกันนะผมใน อี พี หน้าเนาะโอเค <coughs> ใครที่ชอบคลิปวันนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้เป็นสีดำนะครับผมนะ และคุณจะได้รับการ แจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวของผมที่ผมลงคลิปแน่นอนครับ หลังจากที่คุณกดกระดิ่งปุ่มสีดำนะ โอเค ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยเราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะมีเกมใหม่ๆหรือจะเป็นเกมเก่าอยู่ในช่องของเรานะครับ โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วก็ขออภัยนะฮะที่นี้ด้วยถ้าผมพูดติดขัดหรือทำตัวแบบกระตุกกระตักนะครับผมเพราะว่ามีคนเรียกเยอะนะวันนี้แม่งกูเหนื่อยนะวันนี้แม่งไปไปไปมาๆแล้วโดนนะ โอเคครับผมงั้น ก็แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับไปละ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นเกมเนี่ยเฮีย <laughs> อยากเล่นเกมแล้ว